สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 25 มิถุนายน 2558 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,177.85 มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,179.90 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,171.03 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,174.80 อ่อนตัวลงมาประมาณ 3.14 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกมีการขยับลงเล็กน้อย โดยมีการร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบกว่า 2 สัปดาห์และร่วงลงติดต่อกันเป็นวันที่ 4 ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินยูโร และเทรดเดอร์รอฟังข่าวความคืบหน้าในการเจรจาหนี้ของกรีกยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวไม่มากนัก ทั้งนี้ราคาทองคำร่วงลงขณะที่มีการคาดการณ์ถึงแนวโน้มว่ากรีกยังคงมีโอกาสที่จะบรรลุข้อตกลงกับกลุ่มเจ้าหนี้ โดยการคาดการณ์ดังกล่าวกระตุ้นให้นักลงทุนเข้าซื้อหุ้นและสินทรัพย์เสี่ยง และมีการขายสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำออกมา ประกอบกับกระทรวงพาณิชย์สหรัฐรายงานตัว GDP ของสหรัฐหดตัวลง 0.2% ต่อปีในไตรมาสแรก หลังจากที่เคยรายงานในเดือนพฤษภาคมว่า GDP ของสหรัฐจะหดตัวถึง 0.7% ในไตรมาสที่ 1 ของปีนี้ สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SP ซื้อทองคำเพิ่ม 0.895 ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ 706.370 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares สะสมโลหะเงินเพิ่ม 38.62 ตัน ถือครองโลหะเงินที่ระดับ 12,606.90 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 15.93 บวกขึ้นมา 0.17 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ 17,966.07 จุด อ่อนตัวลง 178.00 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.1205 บวกขึ้นมา 0.0036 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 95.26 อ่อนตัวลงมา 0.17 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ นักลงทุนในตลาดทองคำยังคงจับตาการเจรจาหนี้กรีกที่ยังคงไม่คืบ ขณะที่ผู้นำ EU เตรียมประชุมต่อในวันนี้ การเจรจาหนี้ต่อรองเพื่อช่วยเหลือกรีกในการชำระหนี้เผชิญกับอุปสรรควานนี้และกลุ่มรัฐมนตรีคลังของยูโรโซนหรือยูโรกรุ๊ปกล่าวหากรีกว่าปฏิเสธที่จะประนีประนอมถึงแม้ว่ากรีกใกล้จะถึงกำหนดเส้นตายในการชำระหนี้ในสัปดาห์หน้า ซึ่งถ้าหากกรีกผิดนัดชำระหนี้กรีกอาจจะต้องถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกของกลุ่มยูโรโซน เนื่องจากผู้นำสหภาพยุโรปยังคงมีการประชุมกันต่อเนื่องในวันนี้ นายกรัฐมนตรีอเล็กซิส ไซปรัสของกรีกจึงเจรจาต่อรองกับผู้นำสถาบันเจ้าหนี้ต่างๆในช่วงเช้าวันนี้เพื่อพยายามที่จะบรรลุข้อตกลงก่อนที่ยูโรกรุ๊ปจะมีการจัดประชุมอีกครั้งในเวลาประมาณ 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ขณะที่ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากดอลลาร์อ่อนค่าลงมาหลังจากพุ่งขึ้นรับแนวโน้มการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐ ดอลลาร์สหรัฐมีการปรับตัวลงในวันพุธหลังจากแตะระดับสูงสุดในรอบกว่า1สัปดาห์ในวันอังคาร ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีปรับตัวลดลง ทั้งนี้นักลงทุนเปลี่ยนความสนใจเรื่องกรีกไปยังแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐที่มีแนวโน้มที่อาจจะมีการขยับขึ้น การขาดความคืบหน้าในการแก้ไขวิกฤตการณ์หนี้กรีกทำให้นักลงทุนลดความเสี่ยงลงในตลาด อย่างไรแล้วก็ตามการอ่อนตัวลงของสกุลเงินดอลลาร์ยังไม่มากนัก เนื่องจากนักลงทุนมีการคาดการณ์ว่าอย่างไรแล้วก็ตามเฟดจะยังคงมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ ประกอบกับข้อมูล GDP ของสหรัฐยังมีแนวโน้มที่ยังคงสดใสมากขึ้น โดย GDP หดตัวลดลงเพียง 0.2% ในไตรมาสแรกเท่านั้น ขณะที่ราคาทองคำภายในประเทศได้รับแรงหนุนจากบาทต่อดอลลาร์อ่อนค่าเช้านี้ คาดแกว่งตัวในกรอบ รอปัจจัยใหม่และวอลุ่มการซื้อขายยังไม่คึกคัก โดยเป็นไปตามการเคลื่อนไหวในกรอบ และมีการเคลื่อนไหวตามสกุลเงินตราต่างประเทศ แต่ปริมาณการธุรกรรมยังไม่มากนัก เนื่องจากขาดปัจจัยใหม่ๆเข้ามาสนับสนุน ดีลเลอร์ผู้ค้าเงินคาดการณ์ว่าค่าเงินบาทจะทรงตัวเพื่อรอดูความชัดเจนเรื่องปัญหาหนี้กรีก โดยคาดการณ์กรอบการเคลื่อนไหวที่ระดับ 33.75 ถึงระดับ 33.85 สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,170 1,163 และ 1,153 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,180 1,190 และ 1,203 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำยังคงไม่สามารถปรับตัวขึ้นเหนือระดับ 1,190 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ และยังคงมีแรงขายกดดันเช่นเดิม อีกทั้งกรอบราคายังคงเคลื่อนไหวในระดับที่แคบลง เบื้องต้นประเมินแนวรับระดับ 1,170 ถึง 1,163 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,180 ถึง 1,190 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนะนำไม่ต่ำจากเดิมคือการเปิดสถานะซื้อ ควรรอเมื่อราคาตั้งฐานได้อย่างแข็งแกร่งและการเปิดสถานะขายต้องพิจารณาโซนระดับ 1,193 ถึง 1,200 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ